สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าบุญชนิดใดที่ทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจโลกออนไลน์ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่าโลกออนไลน์ก็คือโลกเสมือนจริง <coughs> โลกที่ไม่เจอตัวต่อตัวกัน เป็นการสื่อสารผ่านระบบการสื่อสารที่ไม่มีการพบปะพูดคุยกันอย่างตัวต่อตัว ดังนั้นการที่จะสร้างบุญ <coughs> ประเภทที่ทำให้ธุรกิจและการติดต่อสื่อสารชนิดนี้ ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือเช่นการฝากเขาทำบุญ แต่ต้องมีใจที่ประสบสุขจริงๆ เหมือนกับเราได้กระทำบุญนั้นๆด้วยตนเอง ก็คือเป็นบุญประเภทที่ไม่ได้ไปทำด้วยตนเองนั่นแหละ ง่ายๆเลย เพราะเราก็ได้อานิสงส์แห่งการประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ไม่ได้เจอตัวต่อตัวเหมือนกัน ดังนั้นใครอยากประสบความสำเร็จในการทำบุญในการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ก็ต้องฝากเขาทำบุญทางออนไลน์บ่อยๆ นั่นแหละบุญมันก็จะส่งผลโดยตรงในสิ่งที่เราจะต้องประกอบอาชีพอยู่นั่นแหละ ให้เราพยายามตั้งอกตั้งใจเสมือนเราได้ไปทำบุญเอง ให้เรามีจิตใจเบิกบาน มีจิตใจผ่องใส อย่าคิดว่าฝากเขาไปทำบุญไม่ได้บุญ จริงๆแล้วมันได้หลายๆอย่าง ได้ทั้งมิตรภาพ ได้ทั้งการทำบุญ แต่ใจมันจะต้องอิ่มเอมแช่มชื่นเสมือนเราได้ไปด้วยตนเองก็ด้วยดังนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการสละออกนั่นแหละ การทำทานว่าจะมีเจตนาที่ดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นมีความเสียสละมากน้อยในทรัพย์สมบัติมากน้อยแค่ไหน มันจึงจะมีอานิสงส์มาก มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาทรัพย์สมบัติที่เราหวงแหนนั้นออกไปจากตัวได้มากเท่าไหร่ จะผ่านวิธีใดก็ตามมันก็ได้บุญเหมือนกันนั่นแหละ แต่จิตใจของเรามันต้องละเอียดมากเพียงพอ บางคนก็ติดข้องว่าไม่ได้ไปทำสิ่งนั้นด้วยตนเอง ก็จะรู้สึกได้บุญไม่มาก อันนี้เป็นการคิดที่ผิด แต่ถ้าเรามีใจที่กว้าง มีจิตใจที่ละเอียด เราสามารถทำบุญได้ทุกที่ ทำบุญได้ทุกรอบรูปแบบ และอีกทั้งยังสะดวกอีกด้วย ก็จึงขอฝากคำแนะนำดีๆ เป็นคำสอนดีๆ เคล็ดลับดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ